มันอยู่ในซีรีส์จีนละ
คณะทัวร์ของเรา <laughs> จะไปเสี่ยงดวงกันวันนี้ เสี่ยงดวงก็จะมี ทางนี้ก็ จะมีทางว่าจะมีกระเช้าใหญ่ไป ขึ้นกระเช้าไป หุบเขาหิมะมังกรหยกหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ซีเรียสนะครับ คณะทัวร์ลูกเป็ด <laughs> ไปลูกไป เยี่ยมมาก
ที่อักษรอะไรก็ไม่นะ
ตอนเช้าก็ออกจากเมืองโบราณประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ตื่นประมาณ 6 โมงครึ่ง ก็ เรียกแท็กซี่ ไปที่ หุบเขาหิมะมังกรหยก ตอนเช้าอากาศดีมากเลย ไม่หนาวจัด ก็ไปเสี่ยงดวงเอาว่าจะได้กระเช้าใหญ่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้กระเช้าใหญ่ก็ไม่ซีเรียส ก็เที่ยวข้างล่างเอาเนาะ เพราะว่าขี้เกียจไปทัวร์ ถ้าไปทัวร์เนี่ยมันต้อง กิจกรรมเยอะเกิน <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยเป็น private เท่าไหร่ ต้องจำกัดเวลา แต่ก็ คอยดูนะครับว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่า ไม่ได้ตั๋วก็ไม่ซีเรียสนะ นี่หุบเขามังกรหยกอยู่ข้างหน้านั่นนะครับ เช้าเช้าแสงสวยใช่ เมืองลี่เจียงเช้าเช้า บ้านเมืองถนนก็สะอาดมากเลยเนาะ มีต้นไม้คือแบบ สบายอ่ะ ร่มรื่นมาก แล้วข้างหน้าก็เป็นหุบเขาหิมะมังกรหยก นี่ เช้าเช้าอ่ะ น่าเดินเที่ยวนะ รถไม่เยอะ แล้วก็อากาศดีมาก ตื่นเช้าหน่อยแล้วก็เดินตามเนี่ย เมื่อกี้ก็ผ่าน อ่างเก็บน้ำที่เขา supply น้ำสำหรับดื่มของเมืองลี่เจียงไง คนก็มาวิ่งมาเดินออกกำลังกายกัน
ครับวันนั้นเราก็ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยครับตั้งแต่ประมาณตี 5ประมาณ6 โมงครับเพื่อที่เราจะมาเที่ยวภูเขาหิมะมังกรหยกโดยที่เราจะตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาจองตั๋วครับเพราะว่าเราไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าหรือถ้าเกิดว่าตั๋วของภูเขาหิมะมังกรหยกเต็มเราก็อาจจะไปเที่ยว Blue moon valley ก็ได้นะครับ
ครับก็เสี่ยงดวงกันนะฮะว่าจะมีตั๋วหรือเปล่า ก็ ถ้าไม่มีก็เปลี่ยนแผนไปBlue moon valley กันนะฮะแต่เข้าใจว่า ตั๋วน่าจะหายากพอสมควร เพราะว่าเขาบอกว่าจะต้อง จองล่วงหน้าหรือไม่ก็ต้องซื้อผ่านทัวร์เท่านั้นนะครับ นี่ข้างหน้าภูเขาหิมะมังกรหยกใกล้ถึงละ ค่าเข้าเมื่อกี้4คน300หยวนนะครับ จ่ายกับอาลีเพย์ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรบางทีก็จ่ายได้บางทีก็จ่ายไม่ได้ก็เลยต้องจ่ายเงินสดไป เพราะงั้นใครมาเที่ยวเนี่ย เตรียมเงินสดไว้ด้วยนะครับ นี่ก็ มาซื้อตั๋ว เป็น sightseeing bus นะครับไป Blue Moon Valley แล้วเดี๋ยวก็ไปเสี่ยงดวงไอ้ cable car ขึ้น ไอ้ภูเขามังกรหยกแต่ไม่น่าจะได้ดูแล้วจำนวนคน เอาซื้อตั๋วก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปดู ตั๋วขึ้นกระเช้า นี่คือรถไฟที่จะขึ้น
นี่ขนาดไม่ได้ขึ้นภูเขาก็เย็นแล้ว แต่ถ้าขึ้นเขาก็จะหนักขนาดไหน
เด็กๆไม่ค่อยอยากขึ้นภูเขาเท่าไหร่กลัวความหนาวใช่ไหม <laughs> นี่ ปริมาณคน มหาศาล เราขึ้นรถไป Blue Moon Valley เนี่ยขึ้นรถบัสไป Blue Moon Valley รถบัส จำนวนคนมหาศาลมาก
ก็ในวันนั้นสรุปเราก็ซื้อตั๋วขึ้นกระเช้าใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าตั๋วเต็มแล้วครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะซื้อเป็นรถทัวร์ขึ้นไป Blue Moon Valley แทนครับสำหรับคนที่อยากขึ้นกระเช้าใหญ่ ก็อาจจะต้องซื้อตั๋วกับทางทัวร์หรือไม่ก็จองครับ ซึ่งถ้าเราจะซื้อจากทางทัวร์มันก็อาจจะราคาสูงกว่าซื้อเองครับ
นี่ก็ซื้อตั๋ว
เดี๋ยวรอตั๋วคุณพ่อ
อีก200หยวนนะ4คน รถ battery car แล้วก็เข้านี่ไป เพราะเราขี้เกียจเดิน โอเค thank you นี่ เราขี้เกียจเดินถ้าเดินลงไปก็ได้นะแต่ขี้เกียจ4คน คนละ50หยวนนะเนาะ นี่ของโปรดของเขามันเผา ทางลง battery car เนาะ ก็จะมี ขายน้ำขายของกาแฟถั่วต้มป๊อปคอร์นของกิน
มาอันเนี้ยเต้าหู้ใส่อันนั้นอะผมเคยเห็นในตอกตอก
เนี่ยนั่งรถเล็กอีกรอบนึง คนละ50หยวน จะถึงแล้วแป๊บเดียว ก็งงว่าทำไมไม่จอดตั้งแต่แรกว่าตอนแรกก็ผ่าน สวยแล้วก็เย็นมาก
大家就可以到前面
นี่ถึงแล้ว
有一头牦牛，白 牦牛的前面有一个白色的开了花的，有一棵树。
Blue Moon Valley น้องก็กำลังอร็ดอร่อยกับการกินมันเผา วันนี้เราจะปิกนิกกันที่นี่นะ ไหวไหม ไม่ไหว
กระป๋องมาให้แม่ ไป
นี่ Blue Moon Valley นะ นี่ขนาดมาตอนเช้านะ ตอนนี้เวลาประมาณ10เฮ้ยประมาณ9โมง9โมงเช้านะ ทัวร์ยังลงมาไม่เยอะมาก คนก็จะ ประมาณนี้ คนเยอะไหมกัสอ่ะ
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ ป๊าว่าเยอะอยู่นะ นี่ก็เป็นวิว เขาหิมะ ไหนน้องไปไหนแล้วลูก นี่ น้องตื่นหรือยัง
ตอนนี้ก้อนแม่เนี่ยจะได้ยืน พระถ่ายช้อนขึ้นไปนะให้โบยืนบนนั้นน่ะ
เออ สวยลูก อ่ะ แชร์อ่านหน้ามาเร็ว แชร์ เก็บภาพบรรยากาศไป ตอนเช้าๆก็คนไม่ค่อยเยอะมาก แต่ตอนบ่ายน่าจะเยอะ เรามีเวลามาเองแล้วก็ อยู่ได้ทั้งวันนะครับ ไม่มีเวลา มีเวลาไม่จำกัด เดินเล่นได้ทั้งวัน เดี๋ยวเราก็ ไปขึ้นรถกอล์ฟดู มีจุดอื่นอีกหรือเปล่า ไปก้านเด็กๆ ไป <laughs> ข้างล่างนี้ก็จะคน เยอะกว่าเมื่อกี้นะ ก็จะมีจุด ให้แต่งตัวถ่ายรูปกับจามรี คณะทัวร์ของเราก็ มันเย็นกันนั่ง cable car ไอ้นั่งไอ้ รถไฟฟ้านะป้าว่า
เย็นนรกแตกนรกเยือกแข็งครับเขาไม่เรียกว่าเย็นปกติเขาเรียกว่านรกเยือกแข็ง
โอ้ มาเล่าประวัติน้ำตกนี้หน่อยเรา
จะเดิน
<laughs> มีไหมประวัติน้ำตก สร้างโดยใครกัน
ไม่ใช่ผีมันเป็นธรรมชาติ
อ๋อมันเป็นธรรมชาติเหรอ่ะ ไม่เหมือนสร้าง ธรรมชาติเหรอ่ะใช่เหรอลูก ตกลงว่าเป็นธรรมชาติหรือสร้างเอง น้ำตก
เดี๋ยวว่าไปดูถ้ำลับ
มีถ้ำลับด้วยไป ธรรมชาติหรือเปล่าถ้ำลับเนี่ย ฮะ
เฮ้ยดูไกลๆก็พอ
มันธรรมชาติตรงไหนนี่ครับ นี่ก็ อุดมไปด้วยนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว นี่เป็นมุมปิกนิก ของเราที่อลังการที่สุดแล้วเนี่ย นี่ <laughs> เอาข้าว เอาขนมปังเอาอะไรมากินกัน ทำไมไม่เล่นน้ำอ่ะ
เย็น
อากาศร้อนอย่างนี้
ระเบิดภูเขา
<laughs> ระเบิดภูเขา
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ระเบิดภูเขาปล่อยพลังเร็ว <laughs> นี่มุมนี้ถ่ายรูปสวย เดี๋ยวแนะนำมุมใครมานะ มุมนี้ นี่คนน้อยมาก เนี่ยถ่ายขึ้นไปอย่างเงี้ย เจ๊นี่ถ่ายขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ จะสวยมาก คนไม่ค่อยมีด้วย คนส่วนใหญ่จะไปออนฝั่งนู้น มานั่งกินอะไรกันที่นี่ นั่งปิกนิกกันที่นี่ ส้มหวานไหมโบ หวานใช่ไหมลูก
ไม่ได้กินเลยค่ะ
จะมีเวลาก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะ เรามีเวลาไม่ได้ ไม่ได้มีเวลาไม่ได้เร่งรีบเรื่องเวลาอะไรมากก็ เดินเล่น ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อก็กลับ เบื่อแล้วจะไปห้างแล้วใช่ไหม นั่ง รถรางมานี่ก็ มีรถบัสนั่งกลับนะครับก็ซื้อตั๋วไปกลับมาแล้วเมื่อกี้
严禁在景区林区、林地、草地、林园地带
เทคออกซิเจนกันใหญ่
烧垃圾、吸烟、野炊、点火照明、取暖等用火行为。三。
ข้างบนนี้39หยวน ถ้าซื้อจากข้างล่างนี่ออกซิเจนนี่10หยวนเองนะ ใช่นี่เป็น museum อ่ะ นี่ ข้างในก็เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ เหมือน ธรณีวิทยาของทาง ตรง หุบเขาหิมะมังกรหยกอะไรเงี้ยก็เข้าฟรีเข้ามาดูเล่นๆหลบหนาวได้ ฟังออกไหมลูก พิพิธภัณฑ์ของเขา เป็น museum สวยดีอ่ะ
ดีกว่า อ๋อ
นี่ขากลับเราก็ลองนั่งรถบัส หมายเลข101นะครับนั่งไปเมืองโบราณ ก็ขึ้นตรง ด้านหน้าที่ไปจุดขึ้นกระเช้าครับ ก็จะมีรถจอดอยู่ข้างหน้าเลย เขาก็ออกเป็นเวลา คนละ15หยวน ของเรา4คนก็60หยวน ตอนเช้าเรามาแท็กซี่เนาะมาดีดี้นี่100หยวน ก็ใกล้เคียงกัน ถูกกว่า40หยวน200บาท แล้วก็รอเวลารถออก สนุกไหมเด็กๆ
สนุกครับ
<laughs> ลองประสบการณ์ใหม่ๆไปเรื่อยๆ นี่วันนี้ก็ บ่ายๆไม่รู้ทำอะไรก็มาเที่ยวห้าง walmart ที่ลี่เจียง เดินเล่นที่ห้าง walmart เสียค่าดีดี้แต่เสียค่าแท็กซี่ จาก เมืองเก่าประมาณ10หยวน ก็50บาทนะครับ ห้าง walmart ก็เหมือนห้างบ้านเราเนาะมีเสื้อผ้าของกินของใช้ ร้านขายอุปกรณ์มือถือ เหมือนบ้านเรา มีแนวคล้ายๆร้านมินิโซฮะ เป็นของจีนของเยอะมาก ชั้น 4ห้าง walmart อาณาจักรตู้คีบ ตัวห้าง walmart ก็จะมีชั้น 2 กับชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น 3 ใหญ่มากนะ มีของใช้ของ เล่นเยอะเลย ห้างเมืองจีนเขาบอกว่าไงนะ
ถ้าของ ข้างของข้างๆเนี่ยเผื่อแบบเป็นของที่ใช้ที่เป็นประจำบางทีจะลืมก็เลยเอามาตั้งขายวินาทีสุดท้ายอะ
อ๋อ ขอเผื่อแม่บ้านพ่อบ้านลืมใช่ไหมอ๋อ
ลืม แม่บ้านลืม
ฉันนึกขึ้นได้ cotton bud อ๋อฉันนึกขึ้นได้ทิชชู่ก็เลยหยิบใส่ตะกร้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ นี่ขนมจีน ชั่งกิโลขายนะครับเนี่ย อืม
ไก่
ขายเป็นกิโลกันเลย นี่โซนอาหารทะเล หอย lobster lobster กั้ง ปลา กุ้ง นี่ หลัง วอลมาร์ทนี่วอลมาร์ทนะครับ
ตรงนี้จะเป็น walmart แล้วก็
นี่ ใช่
ชั้นหนึ่งก็จะเป็นมินิแบบมินิโซอะไรอย่างเงี้ย
มีมินิโซแล้วก็ มีอะไรอีกลูก
นี่เป็นแนว sport brand
sportswear
แบรนด์
อ๋อ sport brand เออใช่ Adidas Camel Converse มีหลายตึกเลยเนี่ย
ส่วนตึกนู้นก็มีแต่ชาลีคิดว่าจะไปตึกนู้นกัน
อ๋อโยโย่มาร์เก็ต
ไปกัน
แล้วก็มีสตาร์บัคเนี่ย นี่
ไปนั่งชา
โอเค ชากีอ๋อชากี
ไปหาแก้วลาบูบูดีกว่า
โอ้ไปเจอชากีไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่เหมือนเป็น โซน shopping center อะไรประมาณเนี้ยครับมีหลายตึก มีตึกวอลมาร์ท นี่ มีตึกวอลมาร์ท นะฮะ นี่มีหลายตึก สตาร์บัค ก็น่าเดินเล่นดีครับ คนก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้อัดกันแน่นตรงเหมือนตรงเมืองโบราณ นะ
ไปร้านลาบูบูดีกว่า
มีเหรอ
มีค่ะ
ไป โอ้มีลาบูบูด้วยจริงอะ
ร้านค่ะ มันจะเป็นแก้วค่ะ แก้ว
อ๋อ โอเค อยู่แค่นี้ก่อน น่าเดินนะ อากาศ เย็นสบาย ไม่หนาวมาก คนก็ไม่ได้เยอะมาก ชากี ขอตังค์มีสแกน QR code ด้วย ไฮเทคน่าดู
คิดว่าขี้เกียจไปซื้อลาบูบูแล้ว เพราะว่า เดินไกลเห็นแล้วเหนื่อย
มันกาแฟแบรนด์อะไรนะที่เป็นรูปกวางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขา co กับลาบูบู
ใช่
อ๋อ โซนนี้น่าจะกลางคืนน่าจะคึกคักนะป้าว่า เดี๋ยวไปกินชากีกันดีกว่า
โอ้ อาจจะมา
เออเดี๋ยวป้าจะไปเดินดูพวก
สปอร์ตแบรนด์
ขาย sport brand ใช่
ฟิล่า
อากาศก็เย็นๆ น่าเดินนะ เป็นร้านเป็นพวก sportswear เด็กๆไปร้านขาย เครื่องเขียน feel ยุโรปมากเลยเนี่ย
รอมันไม่ไหวแล้ว
ดูดิ เนี่ย เมืองจีนใครบอกไม่น่าเที่ยวเนี่ยนะ น่าเที่ยวมาก ของก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ เออแต่เมืองเขาสะอาดสะอ้านไง เป็นระเบียบเรียบร้อยดูต้นมงต้นไม้คือแบบเนี่ย เนี่ย เนี่ยถนนหนทางดูแบบ เหมือนญี่ปุ่นเลยนะซอยนี้ <laughs> นะ เออ เนี่ย